ศึกต่อชัยวัฒน์เงินล้านครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับมาดูมวยล้างตาอีกคู่หนึ่งครับมรกตมรัตนบัณฑิตหรือว่ามรกตคมสายไหมหรือเพชรสี่หมื่นนะครับเจอกับลูกนิมิตสิงห์คลองสี่ มวยคู่นี้นี่มรกตนี่เอาชนะลูกนิมิตมาในไฟล่าสุดนะครับวันนี้มวยรุ่นพี่ครับลูกนิมิตจากลพบุรีครับ อาสาขึ้นล้างตาอีกครั้งหนึ่ง มรกตนี่สุราษฎร์ธานีนะครับมาซ้อมอยู่ที่ทุ่งสงนครศรีธรรมราชครับค่ายมวยเพชรสี่หมื่นครับ ส่วนลูกนิมิตนี่ลพบุรีครับ ชื่อเดียวค่ายเดียวมาตลอดครับ เข่าแรกเข่าครับ ยกสามปล่อยตัวมาในลูกนิมิตต่อ สิบเอ็ดแปด ครับเจอเข่าขวาเสียบซ้ายครับมรกต ค่าตัวนี่อยู่ประมาณ แปดหมื่น บาททั้งคู่ครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีอาวุธสุขมีครับ มรกตเดินครับตีเข่าขวา วางขวามาครับ ตีเข่าซ้าย ตีเข่าซ้ายครับมรกตเจอเข่าขวาของลูกนิมิตเกี่ยวเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งขวาครับ อืม อัปเดตค่าตัวของมรกตนี่แม่ทะลุแสนไปแล้วครับ ล็อกรัดตีเข่าซ้าย เข่ามา เจอเข่าคืน กรรมการแยกออกมาครับโอ้ออกอาวุธกันไม่หยุดครับ แทงเข่าซ้ายครับมรกต หมัดขวาแทงเข่าขวา ตั้งแขนตั้งแขนแทงสู้ครับลูกนิมิต เป็นมวยเข่าเดิมครับลูกนิมิตแต่ว่าระยะหลังนี่เป็นมวยจังหวะฝีมืออุ้ยเสียบขวาไอ้เรื่องเข่าก็ไม่ยอมใครครับ แทงขวาไป เสียบเสียบซ้ายครับมรกตเสียบซ้ายอีกทีหนึ่งลูกนิมิตเสียบเข่าซ้ายครับมรกตตีขวา ก็ดูกันให้ละเอียดนะครับมวยคู่นี้ ก็พอชกเสร็จ มีควันหลงเยอะทีเดียวครับ เดี๋ยวกับเข่าแรกเข่าครับ ตีเข่าขวาไปอืมพยายามหักพวงมาลัยแล้วแทงซ้ายแทงซ้ายครับมรกตแทงซ้ายแล้วก็หมดยกพอดีครับ ก็เร้าใจอีกหนึ่งคู่แล้วนะครับนี่คือศึกต่อชัยวัฒน์นะครับ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ครับยอดนี้เก็บได้ สองล้านสองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทชาวต่างชาติหนึ่งร้อยสี่สิบหกคนครับ คนไทยเยอะมากครับแบบนี้ ล็อกตีเข่าขวาครับ ตีเข่าซ้าย ตีไปเรื่อยนะครับตลาดหลักทรัพย์ในยกสี่นี่ปล่อยตัวมานี่ยกมรกตขออภัยครับมรกตนี่พลิกต่อ เจ็ดสี่ เลยครับ แข้งซ้ายเจอดันล้มครับเกี่ยวแล้วดันล้มครับ แข้งซ้ายราคา เสียบซ้ายครับมรกตลูกนิมิตตีขวาคืน ตีเข่าซ้ายครับลูกนิมิตตีเข่าซ้ายครับมรกตตีเข่าขวาครับ มีต่อยเสริมครับเสียบซ้ายเจอขวาของลูกนิมิตซ้ายมาเจอซ้ายโต้ ลูกนิมิตซ้าย แทงขวาครับเจอขวาโต้ เดินครับ เสียบเข่าซ้ายครับลูกนิมิตเอาไปหัวทิ่มนะครับ อืมเสียเหลี่ยมหน่อยแล้วเจอแข้งขวาอัดตามครับ สองจังหวะซ้อนๆครับพยายามจะเอาคืนเหมือนกันครับลูกนิมิตแข้งซ้ายสวยครับอืมเจอเกี่ยว อืมยกสี่นี้ชักจะไม่สวยแล้วนะครับลูกนิมิต ล็อกตีเข่าครับ แข้งขวาเจอขวาโต้แข้งขวาไปซ้ายคืน โอ้ยโยนเข่าขวาครับ เจอเข่าขวาของลูกนิมิต แต่ว่าเสียงเชียร์ยังดังอยู่นะครับ โอ้ยแทงขวามาครับ แข้งขวาเกี่ยวแล้วคืนขวาครับลูกนิมิตแทงขวาเจอขวาโต้ขวาไปครับเจอขวาคืน ขวาไปครับของลูกนิมิต จับ สุดชีวิตครับ สุดชีวิตอ้าวล็อกตี ตีเข่าซ้ายครับ ตีเข่าขวาไปเจอเข่าซ้ายของลูกนิมิตครับ เสียงเชียร์ดังเหลือเกินนะครับลูกนิมิต เอาเตะหลุดอีกแม่เตะหลุดอย่างนี้ไม่ดีนะครับน้องๆเขาต้องดูแล้วครับจังหวะที่จะออกเอาอุ้ยได้เหลี่ยมครับมรกต ขวาไปขวาโต้ครับแข้งขวาเจอแข้งขวาคืนครับ โต้ทุกลูกครับสู้ยิบตาครับลูกนิมิตอ้าวซ้ายไปเจอซ้ายโต้ โยกเข้าหาครับเจอแข้งคืนด้วยแข้ง ขยับแทงเข่าซ้ายครับ ถีบขวาไว้ แข้งขวาของลูกนิมิตครับแข้งขวาอีกทีหนึ่งครับ แข้งขวาอืมคืนมาได้เข่าตั้งแขนดันดันดันแล้วหมดยกหมดยกที่สี่ครับอือ ยกสุดท้ายครับเรื่องของตลาดหลักทรัพย์นี่มรกตยังต่ออยู่ สี่หนึ่ง นะครับ ก็แม่ดูแล้วลูกนี้ไม่นี่ก็เร่งขึ้นมาน่ากลัวครับ เสียบเข่าขวาครับ เสียบเข่าซ้ายมรกตแทงซ้ายราคาไว้ แทงเข่าซ้ายครับลูกนิมิต อ่าแทงไม่เข้าเจอเข่าขวาของมรกต โอ้แทงขวาครับ เสียบขวาราคาไว้อ้าวซ้ายหลุดครับลูกนิมิต ยังครับ ยังไม่ยอม ขยับขยับซ้ายหน้า เจอขวาโต้ แทงเข่าขวาครับตั้งแขนแทงสู้ครับ แทงเข่าขวาครับ ตีเข่าซ้ายครับเจอเข่าขวาของมรกต เอาแม่ โอ้วันนี้ต้องบอกว่ามรกตนี่มีเหลี่ยมมาช่วยถือว่ากองเชียร์นี่หายใจคล่องเยอะเลยนะ ฮุกซ้ายครับลูกนิมิต ตีเข่า เอาละครับเสียงเชียร์มาอีกแล้วครับ โยนเข่าขวาครับลูกนิมิตตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาครับ เนี่ยครับขยันครับตีเข่าซ้ายครับ ขยันครับอ้าวแม่พอล้มไปนี่เสียงเชียร์เงียบไปแล้วครับแต่พอมาเร่งนี่ก็มาอีกแล้วครับเสียงเชียร์ ตีเข่าซ้ายครับลูกนิมิต ตีเข่าตีเข่าครับ นี่ตีตามเสียงเชียร์ครับ อือหือสู้จริงๆครับ แทงเข่าซ้ายอ้าวอ้าวไม่ล้ม อ่ะแทงก็แทงไม่เข้าครับเจอเข่าขวาอู้เจอเข่าขวาของมรกตครับ เข่าแรกเข่าครับอ่าลูกนิมิตตีครับตีครับอือหือดังจริงๆครับ ถีบไว้ อย่าล้มนะครับเอาไม่ล้มไม่ล้มเอา แทงเข่าขวาครับลูกนิมิตตีซ้ายจู้เจอขวาของ ลูกนิมิตดอกนี้ ยังไม่หยุดครับลูกนิมิตยังครับ เดินต่อครับแข้งขวาขวาราคาของมรกตครับเสียบขวาราคาเจอขวาโต้ครับ ผ่านไม่ผ่านผ่านไม่ผ่านครับ ถีบซ้ายครับ อืมอาเตะหลุด โยนมาแม่ก็ไม่จังหวะไม่ได้นะครับมาเสียบซ้ายได้เสียบซ้ายอีกทีหนึ่ง โอ้แทบจะวิ่งเลยครับ ตีเข่าครับเจอแข้งขวา โยนครับโยนซ้ายเจอเข่าขวาครับ แล้วก็จากนั้นหมดยกครับเนี่ยครับ อือหือมันจริงๆครับสู้กันยันวินาทีสุดท้ายครับ ครบยกนี้มรกตต่ออยู่ สามหนึ่ง นะครับ ก็มองว่าลูกนิมิตไม่ผ่าน กรรมการชูเสมอครับ อือหือ เลือกไม่ออกก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับสามหนุ่มสามมุมเลยนะครับ นลินทร์ผ่องฮิรันนี่ให้ลูกนิมิตชนะ สี่เก้าสี่แปด นะครับสินชัยจุลวงศ์ให้เสมอกันไป สี่แปดสี่แปด แล้วก็วรศักดิ์ภักดีคำให้มรกตชนะ สี่เก้าสี่แปด ครับ อืมต้องมีไฟต่อไปแหละครับมวยคู่นี้ ลูกนิมิตรับอัดฉีด ห้าหมื่น ด้วยนะครับแม้ว่าจะเสมอครับจากเสียแขกครับบอกว่าแหมชกถูกใจป๋าเหลือเกินครับ